เอาละค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับคิมมี่ อืม คิมมี่ Channel นะคะ ก็ อี พี นี้ part นี้จะมาเล่นเป็นมินิเกม เออ มินิเกมบล็อกนั้นนะคะ Block Hunt ต้องการอีก โอ้เขาคนที่สิบเร็ววะ อีกเก้าคน ก็ วันนี้ลงคลิปน้อยหน่อยก็ ขอโทษละกันนะ อืม เอาตาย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 หากู เอาตายบักเลยทีนี้ อืม เออ อย่าแหลกสิ โอ้ย ดีหนึ่งนี่คืออะไรวะ ทำไมบางคนไม่ขึ้น สาม สอง หนึ่ง เกมเริ่ม เออ เราเป็นคน เราเป็นคนซ่อน เราเป็นบล็อกอะไร แตงโม เอ้ย ฟักทอง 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 อย่า โอเค มาเล่นมินิเกม Block Hunt ทั้งที ต้องโชว์ฝีมือกันหน่อย เนาะ โอ้ย อะไรเนี่ย อ่า hunter เริ่มหาแล้วนะคะ อืม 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 เอา มีคนตายไปแล้ว อืม เริ่มมีคนตายแล้ว อยากมีธนูว่ะ ถ้ามีธนูจะยิงแกล้งพวกนี้เลย เนาะ มาทำไม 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 ทำไม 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 เอา เราฆ่าเขาได้นะคะ ชิบแปะ ชิบเป่ง <laughs> ชิบปาย ชิบปายแป๊ว สี่คูณร้อยจังหวะนี้ บล็อกวิ่ง เอาอีกแล้ว ลงน้ำอีกแล้ว โอ้ย เบื่อเว้ย ตายแน่ ตายแน่ เอาตาย ตาย ตาย โอ้ ป๊อกแป๊ก เออ เราเป็นคนหาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเราตาย อืม แถวนี้ค่อนข้างจะมีเยอะเลยทีเดียว เราต้องหาให้ดีด้วยนะ อาชึบ อืม อ๋อ เดี๋ยวจะพูดถึงมินิเกมในคอม ขอ ขอโปรโมทให้สักนิดละกัน อืม คือ อันนี้คือไม่ได้อยากโปรโมทนะ แต่ คือไงอ่ะ คือเล่นประจำด้วยไง เออ เป็นเซิร์ฟประจำ เป็นเซิร์ฟที่ชอบเลย เราก็ไม่หาละ <laughs> ไม่ต้องหง ไม่ต้องหาละ คือเป็นเซิร์ฟ เอ่อ limited dot net นั่นเองนะ เป็นเซิร์ฟแนวมินิเกม อืม เป็นแนวมินิเกม ก็ อ้าว คนนั้นหลุดด้วย ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัดในคอมละกันเด้อ เพราะว่าตอนเนี้ย คือไม่มีงบซื้อคอมใหม่ อืม ไม่มีงบ ก็เก็บเงินไปก่อนละกัน เดี๋ยวต้องรอลงโปรแกรมตัวอัดนู่นอัดนี่ ย่องทำไม เออ ไอตัวนี้มันแฮกว่ะ อืม ต้องรอโปรแกรมด้วย เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี ไว้ให้ใต้ description ละกันเด้อ มันเป็นเซิร์ฟ เอ่อ พวก Base War Sky War ประมาณเนี้ย อืม เป็นแนวสร้างบ้านก็มี เอาชีวิตรอด แต่ว่าถ้าอัดอะ คือจะอัดในคอมมาก เอ้ย อ่า เจอแล้ว จะอัดใน Skywar ไม่อัดเอาชีวิตรอดนะ อืม เพราะว่าถ้าอัดเอาชีวิตรอดเนี่ย มันสร้างไปเยอะแล้วด้วยไง มันไม่ได้อัด แล้วมันจะดูยังไงยังไงอยู่ อืม มันจะดูเหมือนโกง ดังนั้นเลยขอไม่อัดเอา เอาชีวิตรอดละกัน ชื่อเต็มคือ เอ็ม ซี ขีด limited นั่นเองนะคะ limited dot net เอ็ม ซี ขีด limited dot net แล้วก็อีก เอ่อ อีกเซิร์ฟหนึ่งขอพูดแล้วกัน อืม ขออนุญาตแอดมินนะ เป็น เอ็ม ซี สิกซิน ที่เล่น Base War Sky War ประจำเลยอ่ะ อืม จริงๆ แต่ถ้าเอาชีวิตรอด Limited อ่ะ เอ่อ เอ็ม ซี เสกสิน ส่วนใหญ่คนเขาจะรู้ รู้ รู้กันค่อนข้างเยอะอ่ะ อืม เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟแนวมินิเกมเหมือนกัน มีมินิเกมหลายอย่างเลย มันจะสนุกมากถ้าเข้าไปเล่นกันเยอะๆ เซิร์ฟ อ่า ใครนะอ่ะ เอ่ม โอ้ คิมี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด point เยี่ยม เก่งจริงอะไรจริง เราฆ่าได้ที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ โอ้ย กี่นาทีแล้ว หกนาที อืม บอกแค่นี้แหละ เกี่ยวกับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Seksin กับเซิร์ฟ limited dot net นะคะ ฝากเข้าไปเล่นกันเยอะๆด้วยละกัน อืม เออ ออก อ้าว กรรม เออ ถ้างั้นเอาเป็นว่า อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวเขียน เขียนชื่อ ไอ พี Serve ไว้ให้ด้านล่าง description แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิป อืม อย่าลืมแชร์คลิป ให้เพื่อนมาดูก็ได้ ให้พี่ๆน้องๆ อืม ให้มาดูกันเยอะๆ ก็สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ อี พี